หนึ่งพันเก้าร้อย บาท อีกแล้วครับท่าน รายต่อไป ได้แสดงความคิดเห็นมาเป็นอันดับสอง ล่าสุดได้ส่งแสดงความคิดเห็นมา หนึ่งร้อยสิบหก ความคิดเห็น ได้รับหัวใจไปทั้งหมด สิบเจ็ด ดวงล่าสุด เมื่อคุณมีความพยายามที่จะได้ คุณก็จะได้ตามนั้น ส่วนคนที่แสดงความคิดเห็นมาน้อย หรือไม่แสดงความคิดเห็นมาเลย ก็จะได้ทีหลังคนอื่นครับ พูดง่ายๆก็คือ คอมเมนต์มากก็ได้ก่อน คอมเมนต์น้อยก็ได้ทีหลังครับ ส่วนผมเองมีหน้าที่ทำปืน แล้วก็ ตรวจสอบว่าใครคอมเมนต์มามาก ก็ให้คนนั้นไปครับ งานเสร็จแล้ว ปืนหนังสติ๊ก ปืนยิงปลา รุ่นอวตาร เนื้อเงิน หรือทองขาว กระบอกนี้เป็นของคุณ Khamphee รู้สึกว่าจะนามสกุลชมพูนุชนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท รอรับได้เลย มีความคิดเห็นมา หนึ่งร้อยสิบหก ความคิดเห็น และได้หัวใจไป สิบเจ็ด ดวง ส่วนรายต่อไปจะเป็นใครนั้น ต้องรอติดตามชมตอนต่อไป ปืนมันกำลังรอเจ้าของมันอยู่ครับท่าน เหลืออีกแปดครับ แปดกระบอก และก็จะจบซีซั่นหนึ่ง ส่วนซีซั่นสองจะเป็นรูป ไหนแบบไหนอย่างไร ก็ต้องติดตามชมกันต่อไป ติดตามกันยาวๆไปเลยครับ